ครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนแลงๆอากาศร้อนเราพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบไก่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ลาบไก่ บ่หลายปานใดพี่น้องมัน ไก่เฮ็ดให้พ่อใหญ่ที่ดอกพี่น้อง อากะเครื่องปรุงเฮา ผักที่หั่นไว้ข้าวคั่ว พริกป่น อ่าผงชูรส ปลา นะลุยกันเลยพี่น้อง ตอนแรกเฮาก็สิใส่ ข้าวคั่วก่อนพี่น้อง นี่ จัก สองช้อนก่อน ตามไปด้วย พริกป่นพี่น้อง ใส่หลายพ่อใหญ่เผ็ดกินบ่ได้ก็ ยาก อืม ผักหอมพี่น้อง ใส่ลงไป หอม ใส่เข้าไป โอ้ยฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยมัน เป็นฮ้อนๆนะ ปลา เอาน้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง เพื่อ เพิ่มรสชาติ เฮ้ย จะได้บ่ได้ชิม นี่พระเอกพี่น้อง ชูรส ใส่เข้าไป คนพี่น้องวันนี้ คนหมอปีนหมอไงพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งถือกล่องพี่น้อง นี่ ตับไก่ยำแรงๆพี่น้อง ไก่ตัวบ่ใหญ่หรอกพี่น้อง แค่เอาแต่เนื้อมันเรามาลาบ ตัวใหญ่เพิ่นอยากเลยเฮ็ด สมจักหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอไป นี่พี่น้องสมบักนาว กินลงไป สองเพียง ชิมเบิ่งชิมเบิ่งพี่น้อง อืม แจ๋วพี่น้องแจ๋ว โอเคโอเคพี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้าวคั่วน้อยไปหนึ่งผมว่า เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย ลาบไก่แซ่บๆตอนแลงๆพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็สิบ่ยาวพี่น้อง เออ ตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง มีลูกโดดนำ แซ่บๆนำกัน ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ